ฉบับเซน เซนเนี่ยคือสุญญตาเนาะเออสุญญตาเอาจิตคืออะไร
จิตคือผู้รู้สุญญตา
ผู้รู้เนี่ย ผู้รู้มันก็ตอบได้อยู่แต่ความชัดเจนคืออะไรกันแน่ ความคิดนี่ใช่จิตไหม
น่าจะเป็นความปรุงแต่งค่ะ
อ้าว แล้วร่างกายเราประกอบด้วยอะไร
ก็ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ
อ่าประกอบด้วยขันธ์ห้าไม่ใช่ เออแล้วขันธ์ห้าเนี่ยแล้วจิตมาจากไหนอ่ะเห็นไหมพวกเราจะอย่างงอย่างง อันนี้จะเกิดความรู้ด้วย เราก็พูดแต่เรื่องจิตเรื่องใจเรื่องสติเรื่องปัญญาอะไรอย่างเงี้ยเอาไหนเมื่อประกอบได้แค่ขันธ์ห้าแล้วปัญญามาจากไหนสติมาจากไหน เนาะ เอางงไหม เออทุกคนก็บอกจิตอย่างนั้นจิตอย่างนี้ ฮะ แต่เมื่อแค่แค่มีแค่ขันธ์ห้าเนี่ย แล้วมาจากไหนอีกสติมาจากไหน ฮะ
สติก็มาจากการ
แล้วกิเลสมาจากไหนก็ไม่รู้แค่มีแค่ขันธ์ห้าเนี่ย เนาะ เห็นพูดกันเหลือเกินเนาะจิตเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ย ฮะแล้วก็ไปอบรมจิตเนี่ยไปอบรมใจว่างั้นจิตอย่างนั้นอย่างเงี้ยจิตคืออะไรกันเนี่ยก็ยังไม่รู้แล้วจะไปอบรมมันได้ยังไง เราไม่ค่อยชัดเจนเลยเรื่องนี้ลองดูนะ ถ้าร่างกายประกอบแค่ขันธ์ห้าใช่ไหม อ่าหรือร่างกายตัวนี้คือธาตุสี่ใช่ไหมดินน้ำไฟลมและก็ประกอบด้วยขันธ์ห้า แล้วมีแค่นี้แล้วจิตมาจากไหนสติมาจากไหนและความคิดมาจากไหน นี่แหละข้อสำคัญนะเราเรียกหรือกันว่าจิตอย่างนั้นอย่างนี้ อ่ะ จิตคือพุทธะจิตคือผู้รู้ผู้รู้คือจิต อ่ะ แล้วผู้ไม่รู้ก็จิตไม่ใช่เหรอ ถ้าจะว่าอย่างนั้น ผู้หลงก็คือจิตไม่ใช่เหรอ แล้วจิตจะเป็นพุทธะได้ยังไง จิตเนี่ยถ้าประกอบด้วยอวิชชาถ้าพูดสมมุติขึ้นมาว่าอบประกอบอวิชชาก็เป็นจิตที่หลงใช่ไหม จิตประกอบด้วยที่จิตเป็นพุทธะก็จิตด้วยประกอบด้วยสติปัญญาใช่ไหมศีลสมาธิปัญญา แต่ตัวจิตที่แท้มันคืออะไรกันแน่ เราก็พยายามตั้งชื่ออย่างนั้นอย่างนี้มามากมายเห็นสอนกันเหลือเกินอ่ะเนาะเขียนขึ้นมาหนังสือแต่ละเล่ม อ่ะ หลวงตาถามว่า จิตเนี่ย กับความคิดตัวเดียวกันไหมเอาอย่าพึ่งไป ฮะ จิตเนี่ยกับความคิดตัวเดียวกันไหม ตัวเดียวกันไหม ถ้าจิตเป็นพุทธะจิตกับความคิดตัวเดียวกันไหม เริ่มสับสน
ค่ะสับสน
อ่าแล้วส่งจิตออกนอกส่งยังไงส่งทางเคอรี่เหรอ หรือส่งทาง เอส เอ็ม เอส หรือเออ หรือส่งทาง Messenger
ก็ส่งออกนอกค่ะ
ส่งยังไงส่งออกนอก
นอกนอกก้อนธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ
เออส่งจิตออกนอกส่งยังไง
ก็ไปคิดปรุงแต่งคิด
อ้าวงั้น คิดปรุงแต่งแสดงว่าส่งจิตออกนอกก็คือส่งความคิดสิ แสดงความคิดกับจิตก็อันเดียวกันสิงั้น จริงไหม เออไม่ต้องก็ได้ลูกเอาเอาตั้งไว้เลยเอาเอาได้มาแล้วกำลังถามกำลังโอ้วันนี้ได้ได้เจอคู่ อ่านะ เนี่ยเนี่ยมันจะเกิดความรู้ไง เราจะเกิดความรู้พร้อมกัน หลวงตาก็อยากอยากถามอยากอ่าวันนี้เราไม่ได้ถามเพื่อจะอะไรนะเพื่อคนทั้งหลาย เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกันว่าระหว่างส่งจิตออกนอก เป็นสมุทัย ก็คือส่งทางความคิดเนาะ คิดเกลียดคนนี้คิดชังคนนี้จริงไหม คิดรักคนนี้ คิดอยากได้ส่งไปละออกไปข้างนอกเนี่ยปรุง ความคิดก็ความปรุงอันเดียวกันนะ คิดต่อเนี่ยคือปรุงแหละ นะ จริงไหม อ่าอย่างไปเห็นผู้ชายเห็นเนี่ยอย่างเห็นอีเนี้ยเนี่ยเห็นไหมโอ้ยใส่กระโปรงเนี่ยเห็นไหม โอ้โหคิดต่อไปแล้วเนี่ย ตาเห็นรูปเนี่ย โอ้โหกูอยากได้มาเป็นเมียจัง จริงไหม อันนี้ถือว่าส่งจิตออกนอกไหม เออถึงบวชเป็นพระอยู่เนี่ยไปคิดแล้วโอ้ยกูอยากฟันมึงเด้ว่าสัตว์ แม่นบอก อันนี้ถือว่าส่งส่งออกนอกแล้ว จริงไหม ถึงจะนั่งใส่ผ้ากาสาวพัดอยู่ไม่พูดอะไรถ้าส่งไปถ้าไปคิดอย่างนั้น จิตมันจะมีศีลไหมเห็นไหมก็ความคิดไหม เพราะฉะนั้นความคิดเนี่ยเขาเรียกจิตตสังขารเหมือนกัน เห็นไหม อันนี้ในภาษาสมมุติฉะนั้นสมมุติมุติบัญญัติทั้งหลายเนี่ย นะ เห็นไหม เพราะฉะนั้น เรียกว่าสมมุติบัญญัติก็แล้วกันธรรมะที่สอนกันอยู่เนี่ย แต่ตัวจริงๆไม่รู้จิตมันไม่มีตัวตนน่ะ ถ้าไม่ตั้งชื่อขึ้นมานะ มันก็จะไม่รู้กันจิตเห็นจิต เห็นไหมจิตในจิต เห็นไหมกายในกาย เวทนาในเวทนา เห็นไหมธรรมในธรรมเห็นไหม อะไรล่ะ ทำไมมีเยอะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นความคิดเนี่ยเอาสมมติว่าหูเนี่ย ถ้าไม่มีหูจะได้ยินเสียงไหม เอ๊ะและจิตกับความคิดล่ะถ้าไม่ถ้า ถ้าไม่ไม่ไม่ดูความคิดแล้วมันจะไปรู้เหรอ ฮะ ใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย การปฏิบัติจริงๆเนี่ยเราก็เอาสติ ฝึกสติ จริงไหม ฝึกสติฝึกสติเจริญสติ อ่าเพื่อให้ สติมีกำลังเป็นมหาสติหรือสติสัมโพชฌงค์ก็ถือว่าตรัสรู้จริงไหม เพราะตัวสติเนี่ยคืออะไรล่ะทีเนี้ยกลายเป็นพุทธะ สติกับจิตก็คืออันเดียวกันนั่นแหละถ้าสมมติ เหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่า มีสติอยู่ในลมหายใจจิตจะไม่ห่างจากฌาน เห็นไหม เออ เพราะฉะนั้นเนื้อในยะเนี่ยหลวงตาถึงเรียกว่าสนทนาธรรมถ้าสาธยายธรรมไม่ค่อยเข้าใจกันหรอก ต้องต้องมีคำถามวันนี้หลวงตาถามเอง แล้วส่วนมากจะไม่มีใครกล้าถามหลวงตา เลยถือเหตุนะไม่ว่ากันนะ เออวันนี้จะจะได้รู้ว่าเออน่าคิดนะน่าสนใจนะ หลวงปู่ดูลเคยคิดบอกว่า อ่าหยุดคิดถึงรู้ ถามหน่อยสิ เนี่ยอย่างหลวงปู่เนี่ยนั่งไม่ไม่พูดไม่จาเนี่ย เนาะเนี่ย ถือว่าท่านเป็นผู้ทรงศีล แต่ถ้าท่านคิดไปชอบอีนั้นอีนี่แหละ จิตมันได้บวชกับท่านไหม เพราะฉะนั้น นี่เขาเรียกว่าเป็นศีลเฉพาะกายกับวาจา แต่จิตไม่มีศีลเลย ยังคิดอยากได้ยังคิดสั่งเขาอยู่ คิดด่าเขาอยู่เอ้ยบักฆ่าอีห่าเอ้ยในใจอะ เห็นป่ะแล้วมันสิมีศีลจังไรบ่เนี่ย มันจะเอา ถ้าเราคิดไปถึงอดีตเราก็อยู่กับอดีต เราคิดไปอนาคตก็ไปอนาคตมึงจะอยู่ปัจจุบันธรรมได้ไหมถ้ามึงคิดอยู่ เพราะฉะนั้นมันต้องหยุดคิดซะก่อน ถ้ามึงหยุดคิดไม่ได้มึงจะเป็นสมาธิไหม มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าถ้ามึงอยู่มามึงเป็นสมาธิเนี่ย ถ้ามึงไม่มีสมาธิมันก็มีแต่นิวรณ์ มันก็มีแต่ความคิดมีความวิจิกิจฉาความสงสัยก็ความคิดใช่ไหม ถ้ามึงหยุดคิดปุ๊บเนี่ย มึงจะมีศีลทั้งอธิศีลเป็นอธิศีลทันทีเลย เป็นอุเบกขาไหม หลวงปู่ดูลถึงบอกว่าหยุดคิดถึงรู้ แต่ที่รู้ย่อมอาศัยความคิด ทำไมท่านพูดว่าอ้าว ทำไมต้องอาศัยความคิดถึงเป็นผู้รู้ได้ เพราะว่าถ้าไม่เราไม่มีฝึกสติรู้ทันความคิดไม่เห็นมันเนี่ยเราก็จะไม่เกิดปัญญาว่าความคิดเนี่ยมันไหลออกคือสมุทัย ส่งไปโน่นไปนี่สาความคิดนี่แหละคือสาเหตุแห่งทุกข์ คือสาเหตุแห่งทุกอย่างทุกนำไปสู่ทุกอย่าง มึงเชื่อไหมมึงนอนอยู่บ้านเนี่ย มึงก็เกิดอารมณ์ทางเพศได้มึงอยู่คนเดียวมึงเชื่อไหม อ่าผู้ชายผู้หญิงก็ตาม บวชพระก็ตาม มันเกิดจากอะไรล่ะจากเกิดความคิดไหม เกิดจากการสร้างมโนภาพขึ้นไหม เกิดจากการสร้างอารมณ์ขึ้นเองไหม มันเกี่ยวกับความคิดไหมล่ะทีนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตไหมล่ะ เพราะฉะนั้นความคิดมันคือจิต อ่าเรียกว่าจิตตสังขารถ้าเป็นภาษาแต่จะเป็นอะไรก็ตามมันนั่นแหละคือส่งจิตออกนอก จริงไหมทำไมเราต้องต้องทำสมาธิก่อนทำสมถะก่อน ต้องอาศัยสมาธิก่อนค่อยจะเกิดวิปัสสนาเกิดปัญญาต้องหยุดคิดให้ได้ซะก่อน ให้มันเกิดความสงบให้มันอยู่ปัจจุบันได้ซะก่อน ฮะจะไปเดินปัญญาล้วนๆอ่ะไม่มีทางหรอก เนาะ แต่เส้นก็ไม่ค่อยดีนะกูว่าเส้นเนี่ยเพราะว่า ร้านค้าเขาไม่ค่อย ไม่สบายใจถ้าไปเซ็นบ่อยๆ <laughs> ต้องจ่ายสด <laughs> จำไว้เด้อ หลวงตาว่าในวันนี้เราถกหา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 ให้เกิดปัญญาร่วมกัน ความคิดนี่แหละคือตัวจังไร เข้าใจไหม ไม่ได้หลับได้นอนคิดมากๆเดี๋ยวก็เป็นบ้า ฮะ จำไว้นะ นั่งอยู่เฮือนก็ขึ้นฮอดเมียผู้อื่น ขนาดบวชนั่งอยู่กุฏิเนี่ยเนี่ย อ่ะอีหลีดิ กูนี่แหละมันเป็นผู้อื่นหรอก ฮะ เออ กูไปอยู่ทั้งผู้สองปีหกอยู่ทำผู้เดียว ขึ้นฮอดลูกสาวผู้ใหญ่บ้านบ้านพังแดงเนี่ยมีลูกกับกันสองคน คือเอา อ่า ป้ามันบ่ได้บวชนะเขาจึงเมตความคิดในใจเนี่ย เห็นบ่มันจึงได้เห็นเด้ ต้องอาศัยเนี่ยอาศัยสติอาศัยปัญญาที่ตามรู้จริงๆ ก็ไม่ได้รู้อะไรรู้ความคิดนี่แหละรู้ทันความคิดนี่แหละ เห็นโทษของความคิดนี่แหละ เนาะ เออ ถามว่าคนคนในหยุดคิดได้ไหมหยุดไม่ได้ คนในหยุดคิดไม่ได้แต่ผู้หยุดคิดได้เขาไม่ได้เรียกว่าคน พ้นออกจากความเป็นคน
อริยะ
ไม่รู้อย่าไปตั้งชื่อเลย ไม่เป็นคน เพราะว่าเหนือจากคนไง ไม่เหมือนชาวบ้านเขา คนทั่วไปจะบอกว่าหยุดคิดไม่ได้ มันธรรมดา เพราะเขาหยุดไม่ได้ อันนั้นแน่นอนแต่คนที่หยุดคิดได้เนี่ย จะรู้เลยว่าหยุดได้ จะรู้แจ้งในการหยุดได้ เนาะ เพราะมันไม่คิดแล้วสบายทีเนี้ย ไปอยู่ใส่กับพ่ออยู่ อยู่ในกลางเดินกับพ่ออยู่ค่ะมันบ่คิดบ่ปรุงบ่แต่งแล้วหยุดคิดเนี่ย ฮะ บ่หาจะอยู่ในป่าหรอก ไปนั่งอยู่กลางตลาดก็สำบาย ขันมันเศร้าขึ้นได้ นะ นี่เป็นผู้สงบ นั่นแหละเรียกว่าสุญญตา ไม่ยาก ไม่ต้องมีพิธีรีตองไม่ต้องเนี่ยไม่ต้องไปทำพระป่ากฐินไม่ต้องตั้งนะโมเลย เนาะ เออเพียงแต่ฝึกสติเจริญสติอย่างเดียวในลมหายใจเข้าออกเนี่ยแค่นี้ อ่าจะเกิดอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาถึงศีลสมาธิปัญญาได้ และมรรคก็มีตัวเดียวคือศีลสมาธิปัญญา ถ้ามีสมาธิก็มีถ้ามีสมถะก็มีวิปัสสนามีสองอย่างแค่นี้แหละสมถะและวิปัสสนา ทำอย่างอื่นเนี่ยเป็นปีกย่อยสาขา อ่า เมื่อจิต เข้าไปถึงเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งเนี่ยเป็นเอกเอกะเป็นเอก เรียกว่า เป็นสุญญตาแล้วมหาสุญญตาแล้วเนี่ยเรียกว่าศีลสมาธิปัญญากับจิตกับอะไรรวมเป็นหนึ่งไม่แยกแล้ว เรียกว่า เป็นเอก เป็นหนึ่งเนาะ เป็นผู้เข้าถึงความเป็นสัจธรรม เป็นอันเดียว อ่าเพราะฉะนั้นเห็นทั้งโลกเนี่ยเป็นเพียงสมมุตินะเป็นสมมุติแม้แต่ธรรมะคำพูดเนี่ยก็เป็นสมมุติ เนาะเออ เพราะฉะนั้น เส้นทางสมมุติตัวนี้เราจะมันแตกต่างระหว่างสมัยพระพุทธเจ้าท่านเอาวิมุตติ ตรัสรู้แล้วท่านถึงเอาวิมุตติมาเป็นสมมุติมาสอน ทีนี้พวกเราเนี่ยสาวกเนี่ย รุ่นหลังเนี่ยเอาสมมุติมาเป็นวิมุตติ <laughs> เพื่อจะไปถึงวิมุตติและเอาสมมุติมันก็เลยยากสมัยก่อนเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสรู้ด้วยพระองค์เองกี่ไหม เออท่านตรัสรู้เข้าถึงถึงเป็นความเป็นพุทธะแล้วเนาะถึงเรียกว่าตัวเองว่าพุทธะพุทธะเป็นผู้ตื่นแล้วตื่นรู้แล้ว เออท่านก็เลยไม่รู้กูจะไปสอนคนยังไงวะ ก็เลย เรียกว่าชี้ทางชี้ขุมทรัพย์พวกนี้ให้ พยายาม ชี้เอาสมมุติอ่ะเพราะคนต้องมันต้องสมมุติงั้นก็ไม่รู้เรื่องกัน ถ้าเอาธรรมะเอาสุญญตามาพูดมันไม่มีคำพูด เข้าไปถึงตัวนี้แล้วมันไม่ไม่มี คำว่าสุญญตาไม่ใช่สุญญากาศนะ เหมือนเราเอา เอาเอาผู้ผู้ไม่มีตัวตนแล้วเอามาสอนคนมีตัวตนเนี่ย มันมันมันตกนรกไหมล่ะคนพูดกับคนฟังก็ <laughs> ไม่รู้จะสื่อสารกันยังไงจริงไหม เหมือนพูดเรื่องนกให้ปลาฟังเนี่ย ปลามันไม่เคยขึ้นโคกยังเสีย <laughs> ก็เลยหาสมมุติเพื่อจะเป็นสมมุติบัญญัติเพื่อให้เราเดินตามสมมุติเพื่อจะไปถึงวิมุตตินั่นเอง เพราะฉะนั้นมันเลยยากทุกวันนี้เรากลับมาหลงเอาสมมุติเห็นไหมมีแต่พิธีรีตอง นะ เออ เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปถึงวิมุตติจริงๆเราต้องเดินตามคำสอน ต้องทำสมถะก่อนไม่มีหรอกคำว่าเดินปัญญาล้วนๆเนี่ยถ้าไม่มีสมถะมันก็เป็นเพียงความคิดหรือสัญญานั่นแหละ เนาะ เออต้องทำสมถะเกิดขึ้นสมถะเกิดขึ้นหรือสมาธิเกิดขึ้นวิปัสสนาก็จะเกิดขึ้น ตัวปัญญาก็จะเกิดขึ้นและสองอย่างก็จะเกื้อหนุนกันนั่นแหละเรียกว่ามรรคจริงๆพระพุทธเจ้าย่อเหลือสมถะและวิปัสสนาเท่านั้นไม่มีอย่างอื่น ทุกวันนี้มันแต่งมันเติมขึ้นไปเยอะ มันปฏิรูปขึ้นไปเยอะมันก็เลยแยกออกเป็นหลายอย่างเป็นอาจาริยวาสเป็น อะไรสำนักกูสำนักมึงเลยแยกกันไปใหญ่เลย เออเห็นไหมที่จริงมันเป็นอันเดียวกัน ทำเป็นอันเดียวกัน นะ นะเหมือนบางคนเนี่ยโอ้ย ทุกวันนี้กราบพระเนี่ยเนนเนนทำไมแม่ชีทำไมถึงกราบพระเพราะศีลแปดว่างั้น เนนศีลสิบ เนนศีลสิบทำไมต้องกราบพระเพราะพระศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดกราบกันเพราะศีลไม่ใช่หรอก งั้นพระก็ต้องกราบภิกษุณีสิศีลสามร้อยสิบเอ็ด จริงไหม เรากราบกันเพื่อสมมุตินี่แหละที่พระพุทธเจ้าสมมุติบัญญัติขึ้น จริงไหม ถ้าจะกราบกันเพราะศีลเพราะภิกษุณีศีลมากกว่าพระนะ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะพระเนี่ยภิกษุณีสามร้อยสิบเอ็ดนะ และพระพุทธเจ้าก็ใช้ครุธรรมแปดประการ ว่าภิกษุณีถึงจะเป็นพระอรหันต์ก็ตามบวชมาร้อยพรรษาต้องกราบภิกษุบวชวันเดียวถึงเป็นสมมุติก็ตาม อ่าเนี่ยพวกเราก็ถือว่า อ่า มันมันอยู่ถ้าจะพูดถึงเรื่องธรรมะ นะ เออ พ่อหลวงตาก็ คิดว่าทุกวันนี้พวกเรา เหมือนหูเนี่ย หูกับเสียงมันอันเดียวกันไหมมันก็ไม่ใช่หรอกแต่ถ้าไม่มีหูก็ไม่มีเสียง จริงไหม มึงไม่มีตามึงจะมองเห็นภาพไหมล่ะ จริงไหมล่ะเพราะจิตกับความคิดก็เหมือนกัน ถ้ามึงไม่ดูความคิดมึงจะไปดูตรงไหนล่ะจิตอ่ะ มึงก็ต้องดูความคิด อ้าวแล้วไปดูอะไรวิปัสอ่ากรรมอ่าอะไรนะสติปัฏฐานสี่ เอ้า เนี่ยดูดูเวทนาเวทนาไม่ใช่จิต เวทนาสาม เวทนาคือความรู้สึกที่กระทบ ฮะ มีสุขเวทนา อ่าสุขเวทนาทุกขเวทนา อสุขะมาสุขะหรือไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆนี่ก็เป็นเรียกว่าเวทนาเป็นอารมณ์เฉยๆจริงไหม แต่ตัวทำงานเนี่ยตัวพาไปคือความคิดคือตัวจิต เนี่ยข้างสมองมันอาศัยอายตนะ มันจำในรถโอ้ยอีนี่ไม่ยิ่งเห็นป่ะ เออตัวสัญญาใช่ไหมแล้วมันก็คิดต่อไปโอ้อีนี่ผิวขาวเนาะโอ้นมใหญ่เนาะผู้ชายแต่งก้นใหญ่เนาะเอาละเกิดอารมณ์ละบ่เนี่ย ปรุงไปถ้ามันไม่ปรุงล่ะมันหยุดที่ว่าเออเนี่ยอีนี่นะแค่นี้หยุด สักแต่ว่า มันก็ไม่มีปัญหา เห็นป่ะล่ะ เออ นี่คือการหยุด แต่ต้องอาศัยสติที่มีกำลังมาก ฮะ เพราะตัวสตินี่แหละคือผู้เรียกว่าจะเป็นพุทธะก็ได้ นะหรือจะไม่เรียกก็ได้เรียกว่าตัวสติมหาสติก็ได้ หรือจะเรียกว่าจิตก็ได้ หรือจะเรียกว่าพุทธะก็ได้แล้วแต่จะตั้งชื่อเอาไม่เรียกอะไรก็ไม่เห็นเป็นอะไรใช่ไหม จริงไหม เพราะฉะนั้นเป้าหมายของศาสนาพุทธเราเนี่ย คือเข้าถึงตัวนี้แหละ เออ เนี่ยนี่ประเภทนี้มาประเภทนี้วัฒนธรรมเนี่ยมันมาเป็นศาสนามันเป็นประเพณีทางศาสนา เนี่ยเห็นมาประเภทนั่งนี่ทางผู้ไทยเฮาเนี่ยคืออย่างหนึ่งประเภทประเภทนี้เล่ากับอย่างหนึ่ง เขาเรียกประเพณีมันเป็นของท้องถิ่นมันไม่ใช่ศาสนา ตัวศาสนาจริงๆคือคำสอน พระธรรม จริงไหม เออ เพราะฉะนั้นตัวศาสนาเป็นสากลมันเหมือนกันหมด ถ้าทำดีดีทำชั่วชั่วหมดพระทำชั่วก็ชั่ว จริงไหม เพราะว่าพระที่บวชมาเนี่ยเขาเรียกสมมติสงฆ์ ยังไม่ได้เป็นพระถ้าพระเนี่ยต้องถือว่าเข้าสู่โสดาบันเรียกว่าอริยะก่อนถึงจะเรียกว่าพระในทางศาสนาอันนี้ไม่มีเพศผู้หญิงก็เป็นได้ผู้ชายก็เป็นได้เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจคำว่าอริยะ เอออริยะก็แปลว่าเป็นผู้เห็นโทษ ยะเดรู้เนาะ ยะแปลญาณเนาะ ย่อมาจากญาณอริคืออะไร อริ ข้าศึก ศัตรู อริยะเห็นเหตุผู้เห็นเหตุของทุกข์ ฮะเห็นไหมเห็นสมุทัย เห็นเหตุแห่งทุกข์เห็นความดับลงแห่งทุกข์ ผู้เห็นเหตุเห็นโทษเห็นภัยนั่นแหละ ตอนนี้เราไม่เห็นหรอกว่ามันมันทุกข์เนี่ยเราไม่รู้จักทุกข์ อ่าเห็นป่ะ รู้จักได้ว่าเจ้าของทุกข์เนี่ย กอดแต่ก้อนทุกข์เห็นป่ะ ทุกข์ได้เด้ อ่ะ ทุกข์บ่แม่นบ่ทุกข์เด้